กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดรเอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็อยู่กับคุณป้าชื่ออะไร
พี่ปุ๊ค่ะ
พี่ปุ๊ของเรา
ป้าปุ๊เลยค่ะป้าปุ๊เลยค่ะ
ป้าปุ๊ก็ได้พี่ปุ๊ก็ได้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วป้า
ค่ะ เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
โอ้โหอายุยืนเนาะอายุ
แต่ไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็คงจะอีกสักสามร้อยปี
ปวดเข่า
<laughs> เออ นี่อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ ขออนุญาตพี่ปุ๊กับพี่แมท
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ก็ขออนุญาตด้วยลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานเนาะให้ไปทั่วโลกเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่าลืมมาแวะกันที่ร้าน อะไรเอ่ยเตี๋ยวเรือแม่นี
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นีค่ะ
เออโทรหาพี่แมทก่อนนะ เบอร์เบอร์อะไรนะพี่แมทขออีกที
ล่วงหน้า ล่วงหน้า
ศูนย์หกสองสามหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ล่วงหน้า
ศูนย์
ศูนย์หกสอง
หกสอง
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์โทรหาพี่แมทก่อน
ค่ะ
จะได้มากินปลาช่อนด้วย
ค่ะ
ทำเองด้วยปลาช่อนแดด
ค่ะ
ค่ะทำเอง
เดียว
ค่ะ หมูแดดเดียวก็อร่อย
นะ หมู
มี
นะ
แดดเดียวด้วย
หมูด้วยแต่ตอนนี้หมู
ค่ะแต่วันนี้หมด
เมื่อกี้ผมกินเรียบร้อยแล้ว
แต่วันนี้หมดหมูหมด
อาหารด้วยเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะฮะ อันนี้อยู่อินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
อินบุรีค่ะ ตำบลทับยา
ในโรงแรม
ตำบลอะไรนะ
แม่ทองใบ
แม่ทองใบ
ตำบลแม่น้ำตาลเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า อ่าเอาล่ะป้าปูต้องการให้ผมช่วยป้าปูเรื่องอะไร
ค่ะ เรื่องปวดขาค่ะ
ผมไม่ใช่หมอนะ ผมจะผมจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยพลังจิตนะปวดมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็นานอยู่เนาะ
เดินให้ดูหน่อยสิปวดจริงหรือเปล่า
เอาโถ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ยังปวดที่ไหนอยู่
พ่อคุณ ก็ปวดขาเนี่ย
ปวดมากี่ปีแล้ว
ก็ของปีแล้วมั้ง
สองปีมา
ที่ปวดมากๆคือปีนี้เนี่ย
ปวดมากช่วงหลังนี่แกจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนหน่อยดิ ผมจะ
อืม
ดูทางในหน่อยเป็นไร เหมือนเข่าหลุดนะ ตาก็ไม่ดีขาก็ไม่ดีด้วย
ก็ใช่
อ้าวผมใช้ ฮะ จริงไหม
ก็มันก็มันปวดก็แก๊กก็แก๊ก
อ่ะอ่ะป้าเอามือวางตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุบเบาๆได้ไหม
ใช่
อ่ะตรงนี้นะ
อืม
เสกเสกเสกฟุ้งอ้าวเดี๋ยว เดินให้ดูก่อนอ่าทำเบาๆนะเออเดินเลย ก้มเลยป้าก้มเอามือถึงพื้นเลย อ่าเดินมาป้าหายปวดยัง เตะขาขึ้นดิ
มันก็เบา
อ่า เตะดู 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 เตะดูถ้ามันไม่เจ็บก็จบแล้ว เออนั่นแหละ เป็นยังไงเขาเรียกวิชาอาคม วิชาอาคม
ปาฏิหา
เป็นยังไง
น
ปาฏิหาริย์ยังไง เอาเล่าให้ฟังปาฏิหาริย์ยังไง
ก็ไม่รู้อะตะกี้มันไม่ได้เดินแบบนี้
หายปวดยัง
ใครเห็นบ้างไหมพอเดินแบบนี้อะ
เออ เออ แล้วน้องแม็กก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ
เออพี่แม็ก <laughs> พี่แม็กอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบเจ็ด
อ๋อผมห้าสองแล้ว เอาตกลงป้าหายจริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ก็มันเดินดีหน่อยอะมันไม่เจ็บ
อ้าวเห็นไหมนี่เขาเรียกวิชาพลังจิต ชอบไหม
อ๋อ
ช่วยฟรีไหม
ให้ช่วยฟรี
อ่าฟรีอยู่แล้ว
ตังค์ไม่ค่อยมีมีน้อย
ไม่ใครมาผมก็ช่วยฟรีหมด
เนาะ
โทรมาก่อนแล้วกันนะนี่แวะมาทานพอดี
ช่วยหน่อยเถอะ
<laughs> ก็เลย ป้าเห็นป้าบอกปวดอะไรอย่างเงี้ย
ปวดมากช่วงนี้แก
ต้องการให้ผมช่วยผมก็ช่วยฟรีไป
ปวดมากปีนี้เนี่ยมันปวด
เตะแรงๆดูเลยเตะแรงๆเลยจะได้รู้สึกเลยเห็นไหมอันนี้มันเป็นวิชาอาคม คือเสกอ่ะ ให้กระดูกมันขึ้นมาติดกันเลย
ใช่ไหม
อ่ะมันก็หายแล้วมันก็จบไปนี่ป่ะเป็นไงงงไหมปาฏิหาริย์ไหมเออ เออ เช็คดู เออ เป็นไง
น้ำแม่
อ่ะจริงอ่ะละเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ จริง ๆ อะไรนะ หายจริงๆไหม
ก็หายอ่ะ มัน
งงไหม
มันงงมาสิ
งงอ่ะเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ คือเขาเขามาใช้พลังจิต เนาะทำมันเนาะ
เออ เออ
ก็เขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ แค่ทุบหลัง
เออ
บุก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 
เออ
แล้วก็ให้เดินมันก็แลดูดีอ่ะ
เออ แล้วหายเจ็บยัง
เดินดีอ่ะ มันไม่เจ็บเนี่ยช่วงเนี้ย
ชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบอ่ะ
จบนะ
จ้า
ไม่เจ็บก็จบแล้ว
โอ้ยสาธุคุณ
อ้าวกราบขอบพระคุณป้าให้
ขอบคุณลูก
อายุสามร้อยปีอย่างที่ผมบอก
โอ้ยจ้า
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมา อุดหนุนนะ
จ้า
เอาละเดี๋ยวผมกราบลาป้าไปก่อน
จ้า
แล้วเชิญพ่อแม่พี่น้องไปที่เมืองมหาเศรษฐีชัยนาทนะฮะในที่ดินของผมกับภรรยา 11 ไร่กว่า
ไอ้หน้า
ก็ไปวาดไปไหว้ตรงนั้นตรงข้ามเมืองโบราณบ้านคูเมืองสิงห์บุรีใกล้บ้านป้าเลยดิ
ค่ะ ใช่ดิ
ติดกันเลยนะ อย่าลืมไปไหว้นะ
บ้านฉันหมู่เจ็ด
มีพญานาคแดง และก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมวางฮวงจุ้ยแล้วมีศาลทุกศาลเลย แต่ล้อมรั้วไว้แล้วล็อกไว้เพราะพญาพึ่งต่อแตนไปอยู่จะได้รวยๆไหว้ข้างนอก
เออ
เอาแตงโมผ่ากลางกับน้ำแดงสักขวดหนึ่งไปไหว้ ขอพรเลย นั่นแหละ อยากจะขอโชคขอลาภขอหวยขอขอความร่ำรวยขอสุขภาพก็
แล้วก็ไม่มีคนเฝ้าเหรอนะไม่กลัว
ก็ปล่อยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ไปนอนตากแอร์ <laughs> ไม่มีแอร์นะไม่มีแอร์ไปนอนตากแดดได้เลย <laughs> อ้าวกราบขอบพระคุณคุณป้า
จ้า
ขอบคุณพี่ด้วยนะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ